วิธีใช้งาน Zoom Guitar Lab นะครับสำหรับ Zoom Guitar Lab นะครับก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ร่วมกันได้กับผลิตภัณฑ์เอฟเฟกของ Zoom นะฮะ ก็ไว้นะครับให้เราจัดการแก้ไขเอฟเฟกและว่าเสียง patch ต่างๆนะครับโดยที่เรานะฮะไม่ต้องหมุนปรับที่ตัวเครื่องนะครับแค่ต่อสาย ยู เอส บี นะฮะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เปิดแอป Zoom Guitar Lab ขึ้นมา เราก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะทำให้ง่ายนะครับในการตั้งค่าเอฟเฟกต่างๆนะฮะได้เร็วขึ้นแล้วก็สะดวกมากๆนะครับ สำหรับรุ่นนะฮะเอฟเฟกที่ใช้งานร่วมกับแอป Zoom Guitar Lab ได้นะครับก็จะมีกีตาร์ไฟฟ้านะฮะก็จะมี จี วัน โฟร์ จี วัน เอ็กซ์ โฟร์ จี สาม เอ็น จี สาม เอ็กซ์ เอ็น จี ห้า เอ็น จี หก แล้วก็ จี สิบเอ็ด นะครับ เบสนะฮะก็จะมีรุ่น บี วัน โฟร์ นะครับ บี วัน เอ็กซ์ โฟร์ แล้วก็ บี สาม เอ็น นะฮะ อคุสติกนะครับก็จะมี a วัน โฟร์ เอ วัน เอ็กซ์ โฟร์ นะครับทุกรุ่นนะครับเวลาที่เราเชื่อมต่อกับแอป Zoom Guitar Lab นะครับวิธีใช้งานนะครับในการ edit หรือว่าการตั้งค่าเอฟเฟกต่างๆนะฮะของ Zoom Guitar Lab นะครับ วิธีใช้นะครับก็จะเหมือนกันนะครับแตกต่างที่ Zoom จี หก กับ จี สิบเอ็ด นะฮะก็จะมีโหมดของ ไอ อาร์ เพิ่มเข้ามานะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะเลือกใช้ Zoom จี สาม เอ็กซ์ เอ็น นะครับ โอเคนะฮะก่อนอื่นนะครับก็ให้เราโหลดแอป Zoom Guitar Lab นะครับติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ วิธีติดตั้ง Zoom Guitar Lab นะครับก็ให้เรานะฮะดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ของ Zoom นะครับก็คือ ดับเบิลยู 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 นะครับ ดอท ซูม ดอท ซี โอ แล้วก็ ดอท เจ พี นะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกที่ Product นะครับ เลือก Multi Effect นะฮะ แล้วก็เลือกรุ่น Effect ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้ผมใช้งาน Zoom จี สาม เอ็กซ์ เอ็น อยู่นะฮะ แล้วก็เลือกที่ Support Download นะครับ แล้วก็เลือกที่ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เลือกนะฮะระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ อันนี้ผมใช้ Windows อยู่นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ ก็จะดาวน์โหลดเป็นไฟล์ zip นะครับ เราก็ต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับ โอเคนะทีนี้ก็ให้เราทำการติดตั้งได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเชื่อมต่อเอฟเฟกเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็เปิดนะฮะแอป Zoom Guitar Lab ขึ้นมานะครับ ทีนี้นะฮะเราก็มาเรียนรู้นะครับวิธีการใช้งานกันนะครับ บนหน้าจอของ Zoom Guitar Lab นะครับก็จะมีรูปเอฟเฟกต์นะฮะแล้วก็ชื่อรุ่นเอฟเฟกต์ที่เราใช้งานอยู่นะครับก็จะมีโหมดต่างๆนะครับให้เราปรับตั้งค่านะฮะหลักๆก็จะมีโหมดของเอฟเฟกต์นะครับ โหมดของ Patch นะฮะ โหมดของการแก้ไข Patch นะครับก็คือ Editor นะครับแล้วก็ News ก็คือข่าวสารต่างๆนะครับ อ่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูทีละโหมดกันนะครับทีนี้นะฮะเรามาดูในโหมดของ Effect กันก่อนนะครับ ในโหมดของ Effect นะครับก็จะมี Category นะฮะก็คือประเภทของ Effect นะครับ Effect นะครับก็คือชื่อของ Effect ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ Power นะฮะก็คือขนาดของไฟล์นะครับก็จะบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คอมเมนต์นะครับก็คือการบอกลักษณะของการทำงานของตัว Effect นะครับทีนี้นะฮะถ้าเราอยากจะรู้นะครับข้อมูลของตัว Effect นะครับก็เราคลิกขวาแล้วก็เลือกที่ Property นะครับอย่างเช่นนะครับผมต้องการที่จะรู้ข้อมูลของตัว Effect เสียง Drive นะครับ ที เอส Drive นะฮะผมก็เลือก Effect ที่ผมต้องการก่อนนะครับแล้วก็คลิกขวานะฮะ แล้วก็เลือกที่ Property นะครับ โอเคนะฮะ ในหน้าต่างของ Effect Property นะครับก็จะมีชื่อรุ่นบอกนะครับอันนี้ก็จะเป็น Ibanez นะครับ ที เอส แปดศูนย์แปด นะฮะแล้วก็สามารถปรับ gain ได้เปิดปิด Boost ได้นะครับปรับโทนแล้วก็ปรับ Volume ได้นะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็คือถ้าเราอยากจะรู้นะครับข้อมูลกับตัว Effect ก็เลือก Effect ที่ต้องการก่อนนะครับแล้วก็ทำการคลิกขวานะฮะ Property นะครับ สำหรับประเภทของ Effect นะฮะที่ทาง Zoom นะฮะ ได้แบ่งกลุ่มประเภท Effect ไว้ให้เราใช้งานนะครับหลักๆนะครับก็จะมีประเภทของ Dynamic นะครับก็คือประเภทของการบีบอัดสัญญาณนะครับ ก็จะมีพวก comp นะฮะ rack comp นะครับ แซด เอ็น อาร์ ก็คือไว้ตัดพวกเสียงจีนะฮะแล้วก็พวก Noise Gate นะครับ ฟิลเตอร์นะฮะก็คือประเภทของการกรองความถี่ของเสียงนะฮะ ก็จะเป็นพวก Equalizer นะครับ อี คิว ต่างๆนะครับ Drive นะฮะก็คือประเภทเสียงแตกนะครับก็จะเป็นพวก Overdrive นะฮะเสียง Distortion หรือว่าเสียง Boost Effect ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในโหมดของ Drive นะครับ แอมก็คือประเภทการจำลองของแอมโมเดลต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะฮะ Marshall อ่า จี ซี เอ็ม แปดร้อย นะครับ Fender Twin นะฮะ Mesa Boogie นะครับ Ecstasy Blue นะฮะ Cabinet นะครับ ก็คือการจำลองนะฮะเสียง cab ตู้ลำโพงต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะฮะ cab sim ของ Marshall นะครับสี่คูณสิบสอง Fender สองคูณสิบสอง นะครับ Mark วันนะฮะ Mark ทรี นะฮะ Rectify นะครับ Orange นะฮะ ดี แซด นะครับ Krampus นะครับสี่คูณสิบสอง นะฮะ แล้วก็ประเภทของ Modulation นะครับ ก็คือเอฟเฟกต์จำลองเสียงที่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ เอฟเฟกต์ประเภทนี้นะฮะที่เราคุ้นเคยกันดีก็อย่างเช่นนะฮะพวกเสียงอ่า Tremolo นะฮะ Chorus Stereo Chorus Phaser นะฮะ Vibrato นะครับ เสียง Pitch นะฮะ ประเภท เอส เอฟ เอส นะฮะก็คือเอฟเฟกต์นะครับประเภทจำลองเสียงประหลาดประหลาดหน่อยนะครับ จะมี Bomber นะฮะ Auto Pan นะครับ ก็ delay นะฮะก็คือเอฟเฟกต์ประเภทจำลองเสียงสะท้อนนะครับเพื่อให้เสียงมีความค้างยาวขึ้นนะฮะก็จะมี delay analog delay นะครับ ping pong delay นะฮะ reverb นะครับก็คือเอฟเฟกต์ประเภทจำลองเสียงก้องนะครับ ก็จะมี reverb หลายแบบนะครับให้เราเลือกใช้งานนะฮะ เสียงแอร์เสียง room นะฮะเสียง hall เอช ดี hall spring นะครับ pedal นะครับก็คือการใช้ตัว pedal นะฮะควบคุมเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะฮะควบคุม volume นะครับทำเสียงวาวๆนะครับ คุมเสียง delay เสียง reverb นะครับเสียง Echo นะฮะ อันนี้ก็คือประเภทของเอฟเฟกต์นะครับที่ทาง Zoom นะฮะแบ่งกลุ่มประเภทเอฟเฟกต์ไว้ให้เรานะฮะเพื่อให้ง่ายในการค้นหานะครับ Effect Pool นะครับก็คือพื้นที่ไว้จัดเก็บเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในตัวเครื่องมาเก็บสำรองไว้บนตัวของแอป Zoom Guitar Lab นะครับ เผื่อเวลาที่เราลบเอฟเฟกต์บางประเภทที่เราไม่ได้ใช้งานออกจากตัวเครื่องนะครับ เอฟเฟกต์ที่เราลบออกจากเครื่องนั้นก็ยังอยู่บนพื้นที่ของ Effect Pool นะฮะเราก็สามารถนะครับที่จะเอาเอฟเฟกต์ที่ลบออกนั้นนะครับโหลดกลับคืนมาไว้บนตัวเครื่องได้เหมือนเดิมนะครับ Zoom Guitar Lab นะครับก็จะอัปเดตนะครับเวลามีเอฟเฟกต์ใหม่ๆนะฮะมาเก็บไว้ตรง Effect Pool นะฮะเวลาที่เราเชื่อมต่อเอฟเฟกต์ของเรานะครับกับ Zoom Guitar Lab นะครับ ถ้ามีเอฟเฟกต์ใหม่ๆนะครับก็จะโชว์คำว่า New นะฮะบนพื้นที่ของ Effect Pool นะครับเราก็สามารถนะครับที่จะโหลดเอฟเฟกต์นะครับใหม่ๆนะฮะลงบนตัวเครื่องได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะวิธีการโหลดเอฟเฟกต์กันนะครับวิธีโหลดเอฟเฟกต์ลงในตัวเครื่องนะครับก็เราเลือกนะครับประเภทของเอฟเฟกต์ที่เราต้องการโหลดก่อนนะครับอย่างเช่นนะฮะ ในคลิปนี้นะครับผมจะโหลดประเภทของ Amp Model นะครับ ที่เขียนว่า New นะฮะสังเกตง่ายๆนะครับถ้ามีเอฟเฟกต์ใหม่ๆนะครับตัวหนังสือก็จะเป็นสีขาวเข้มๆนะครับก็จะมีแอมของ Krampus นะฮะก็เรากดเลือกที่ Amp Model ได้เลยนะครับถ้าเราอยากจะโหลด Amp นะครับ นะฮะแล้วก็มาที่หัวข้อของ Load to Device นะครับ กดโหลดได้เลยนะฮะโอเคนะครับทีนี้ก็มาดูที่ประเภทของ Amp นะครับ แอมของ Krampus นะฮะก็ถูกโหลดนะฮะมาไว้ในตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ผมจะเลือกโหลด Cabinet นะครับ เค พี สี่คูณสิบสอง นะครับ แล้วก็กดโหลด to device นะฮะ เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูที่ตัว Cabinet นะฮะ อ่าโอเคนะครับ ก็ Cabinet นะฮะในรุ่น เค พี สี่คูณสิบสอง นะครับ ซึ่งเป็น Cab Sim นะฮะก็เข้ามาอยู่ในตัวเครื่อง Effect ที่ผมโหลดมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการโหลดเอฟเฟกต์ลงในตัวเครื่องนะฮะ ทีนี้นะฮะก็มาดูนะครับวิธีการลบเอฟเฟกต์ออกจากตัวเครื่องนะครับ ก็เราเลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการที่จะลบก่อนนะครับ เอฟเฟกต์ที่ผมต้องการที่จะลบนะครับ ก็คือประเภทของ Dynamic นะครับ ก็คือเป็นคอมเพรสเซอร์นะฮะแล้วก็ Rack Comp นะครับอ่านะฮะแล้วก็เลือกที่ Comp แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กดหัวข้อนะฮะ delete from device นะครับ กดโอเคนะฮะ อ่านะฮะ Rack Comp นะครับ ก็เหมือนกันนะฮะ เลือกเสร็จ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก delete from device นะครับ อ่าทีนี้นะฮะ แล้วก็มาดูเอฟเฟกต์ที่ตัวเครื่องกันนะครับ เลือกประเภทนะฮะ Dynamic นะครับ แล้วก็เลื่อนดูนะฮะ อ่านะฮะเอฟเฟกต์ comp นะครับกับ rack comp ก็ไม่ได้อยู่ในเครื่องแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการลบเอฟเฟกต์จากเครื่องนะฮะ ทีนี้นะฮะถ้าเราอยากจะเอาเอฟเฟกต์นะครับถ้าเราลบมาจากเครื่องแล้วนะครับโหลดลงตัวเครื่องเหมือนเดิมนะฮะ ก็ให้เรามาที่ Effect Pool นะฮะซึ่งเป็นพื้นที่นะครับในการจัดเก็บสำรองเอฟเฟกต์นะครับที่อยู่ในเครื่องมาไว้บนแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็เลือกประเภทนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมลบประเภทของ Dynamic นะครับ เก็ตง่ายๆนะครับ เอฟเฟกต์ไหนที่ไม่ได้อยู่ในเครื่องนะฮะตัวอักษรก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับ เมื่อกี้ผมลบ comp กับ rack comp ออกจากเครื่องนะฮะทีนี้นะครับก็จะทำการโหลดลงตัวเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ก็เราเลือกนะฮะ ที่ Effect Comp นะครับ ก็กดที่ Load to Device นะฮะ อ่านะฮะ Effect Comp ก็ลงในเครื่องแล้วนะครับ ต่อไปก็ Rack Comp นะครับ อ่าทีนี้นะฮะแล้วก็มาดูเอฟเฟกต์ในเครื่องกันนะครับ เลือกประเภท Dynamic นะฮะ ก็ Comp Rack Comp โอเคนะครับ เอฟเฟกต์นะฮะ comp กับ rack comp นะครับ ก็ถูกโหลดนะฮะลงในตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับทีอันนี้ก็คือวิธีการลบเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์นะครับ ในหมวดของ patch นะครับ ก็คือหน่วยความจำของ patch ทั้งหมดนะครับที่อยู่ในเครื่องนะครับ ในเอฟเฟกต์ Zoom นะครับ แต่ละรุ่นนะครับ ก็จะมีจำนวน patch ที่ไม่เท่ากันนะฮะ สำหรับ Zoom จี สาม เอ็น จี สาม เอ็กซ์ เอ็น นะครับ ก็จะมีเสียง Memory ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ patch ด้วยกันนะครับ ก็จะแบ่งเป็นเสียง patch preset นะฮะที่มาจากโรงงานทั้งหมดก็ เจ็ดสิบห้า patch นะครับ แล้วก็แบ่งเป็น Empty นะฮะก็คือพื้นที่ว่างนะครับ ไว้ให้เราปรับแต่ง สร้างเสียง patch ตามที่เราต้องการทั้งหมดก็ เจ็ดสิบห้า patch ด้วยกันนะครับในหมวดของ patch นะครับเราสามารถนะครับที่จะคัดลอกเสียง patch ที่เราชื่นชอบนะครับแล้วก็ไปเซฟทับ patch อื่นๆได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะตั้งชื่อ patch ตามที่เราต้องการได้ด้วยนะครับ ทีนี้นะครับก็มาดูรายละเอียดนะฮะในหมวดของ patch นะครับ patch number นะครับก็คือ number ของ patch นะฮะ patch name นะครับก็คือชื่อของ patch นะครับ ในส่วนของ comment นะครับก็คือการบอกลักษณะของโทนเสียงของ patch นั้นๆนะครับ Patch Pool นะครับก็คือพื้นที่นะฮะสำรองในการจัดเก็บเสียง patch ที่เราโหลดจากแอป Zoom Guitar Lab นะครับ เผื่อเวลานะครับที่เราต้องการรีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับคืนค่าการตั้งค่าจากโรงงานนะฮะเสียง patch ที่เราโหลดลงไว้ในเครื่องนะครับก็จะหายไปด้วยนะฮะเวลาที่เราทำการรีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับแต่เราก็สามารถนะครับที่จะโหลดเอาเสียง patch จาก patch pool ที่เราสำรองไว้นะครับมาโหลดลงในตัวเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ วิธีคัดลอกเสียง patch นะครับก็เราเลือกเสียง patch ที่ต้องการคัดลอกก่อนนะครับ อย่างเช่นนะฮะผมเลือก patch ที่ สามสิบสาม นะครับก็คือ อาร์ ซี Clean นะฮะผมก็ทำการ คลิกเลือกที่ patch สามสิบสาม นะครับแล้วก็คลิกขวานะฮะแล้วก็เลือก Save to Patch Pool นะครับโอเคนะฮะเอฟเฟกที่ผมคัดลอกก็มาอยู่ที่ Patch Pool แล้วนะครับทีนี้ก็เราเลือกตำแหน่งที่ต้องการจะเซฟทับนะครับ อย่างเช่นผมจะเลือกตำแหน่งที่ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ ยู เอฟ โอ นะฮะ ผมก็ทำการคลิกเลือก patch ที่ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ Patch Pool นะฮะแล้วก็เลือกที่แล้วก็ให้เราเลือกนะฮะเอฟเฟกที่เราต้องการมาวางทับนะครับอันนี้ผมจะเลือกเป็นเอฟเฟก อาร์ ซี Clean นะฮะอ่าแล้วก็คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก Copy to Device นะฮะโอเคนะฮะ patch ที่ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับก็จะเป็นเสียง patch ของ อาร์ ซี Clean นะฮะ ถ้าเราอยากจะแก้ไขนะครับเอาเสียงเดิมของ patch ที่ ศูนย์ศูนย์สาม กลับนะครับ ก็เราคลิกขวานะฮะแล้วก็เลือกคำสั่ง undo นะครับ อ่านะฮะ patch ที่ ศูนย์ศูนย์สาม นะครับก็จะกลายเป็นเสียงเดิมแล้วนะครับ อ่าวิธีตั้งชื่อ patch นะครับก็เราเลือก patch ที่ต้องการแก้ไขก่อนนะครับ อย่างเช่นนะฮะผมเลือก patch ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็เรามาที่ patch name นะฮะเสร็จแล้วก็เราดับเบิลคลิกนะฮะแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับอันนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น tis tis นะฮะเสร็จแล้วก็กด enter นะครับโอเคนะฮะ patch ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็ทำการเปลี่ยนชื่อเป็น tis เรียบร้อยนะครับ หรือถ้าเราอยากจะรู้นะครับว่า effect patch ที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับมีเสียงเอฟเฟกอะไรบ้างนะฮะ ก็เราคลิกขวานะครับ patch ที่เราต้องการนะฮะแล้วก็เลือกที่ property นะครับ ในหน้าต่างของ patch property นะครับก็จะมีชื่อ patch name นะครับก็เราสามารถที่จะตั้งชื่อตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ หรือจะเขียนนะฮะคอมเมนต์ใหม่ก็ได้นะครับในส่วนของ Effect นะครับก็คือ Effect ทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน patch ของ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ก็จะเรียงชื่อ Effect แบบ Effect Chain นะครับก็จะมีเสียง Black Wah นะฮะแล้วก็เสียง ที เอส Drive นะฮะการจำลองหัว แอมป์ Ecstasy Blue นะฮะแล้วก็ Dynamic นะครับตัดจริงๆตัว แซด เอ็น อาร์ นะฮะแล้วก็ Cab Sim นะครับ บี จี เอ็น สี่คูณสิบสอง นะฮะแล้วก็โหมด Delay นะครับ เมื่อเราตั้งชื่อหรือว่าเขียนคอมเมนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เรากดโอเคออกมานะฮะ โอเคนะครับผมอันนี้ก็คือการคัดลอกนะฮะเสียง patch หนึ่งไปวางทับอีก patch หนึ่งนะครับ แล้วก็การตั้งชื่อ patch ต่างๆนะครับ โหมดของการ Edit นะครับก็คือโหมดของการแยกเอฟเฟกจาก patch นะครับในโหมดนี้นะฮะเราสามารถนะครับที่จะตั้งค่าแก้ไขเอฟเฟกต่างๆนะครับแล้วก็สร้างเสียง patch นะครับตามที่เราต้องการได้นะครับ สามารถนะครับที่จะกดเหยียบปุ่มสวิตช์นะครับเลือกเสียง patch ที่ตัวเครื่องเอฟเฟกได้นะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ ก็เราเลือก patch นะครับที่เราต้องการแก้ไขก่อนนะครับโอเคนะฮะในคลิปนี้นะครับผมจะเลือกเสียง patch ที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับโหมดของการ Edit นะครับก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะฮะ ฟังก์ชัน add นะครับก็คือไว้ add effect ลงใน patch นะครับ delete นะฮะก็คือไว้ลบ effect ใน patch นะครับ ฟังก์ชัน clip นะครับก็คือไว้คัดลอก effect ที่เราชื่นชอบนะฮะเอามาไว้ตรงพื้นที่ของ clipboard นะครับ แล้วก็สามารถนะครับที่จะคัดลอกนะครับไปใช้งานกับ patch อื่นๆได้นะครับ แล้วก็มี number นะฮะชื่อของ patch นะครับ แล้วก็มีรูปของเอฟเฟกต่างๆนะครับของ patch ที่เราใช้งานอยู่นะครับ ก็จะมีช่องเอฟเฟกนะครับในการ add effect นะครับ จำนวนช่องนะครับพื้นที่ในการ add effect แต่ละรุ่นก็จะมีพื้นที่ memory นะครับในการ add effect จำนวนที่ไม่เท่ากันนะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนะครับ สำหรับ Zoom ยี่สิบสาม เอ็น ยี่สิบสาม เอ็กซ์ เอ็น นะฮะก็จะมีจำนวนช่องในการ add effect เจ็ดช่องด้วยกันนะครับ เอฟเฟกก้อนที่หนึ่งนะฮะก็จะอยู่ในตำแหน่งของช่องที่หนึ่งนะครับ ก้อนที่สองนะฮะก็จะอยู่ตำแหน่งของช่องที่สองนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกบางประเภทนะครับที่ใช้ช่องในการ add effect จำนวนสองช่องนะครับ ก็อย่างเช่นนะฮะ preamp นะครับหรือว่า อี คิว ต่างๆนะครับ แต่ละช่องนะฮะก็จะมีปุ่ม type นะครับไว้เลือกประเภทของ Effect นะฮะแล้วก็ add effect นะครับ แล้วก็ level นะฮะ ปุ่มปรับความดังของแต่ละ patch นะครับ Save นะครับก็จะเป็น Auto Save นะครับเวลาเราปรับแก้ไขเอฟเฟกต่างๆบนแอป Zoom Guitar Lab ตัวแอปนะฮะก็จะเซฟให้เราแบบ Auto Save นะครับ Tap นะฮะก็ไว้ปรับ Tempo นะครับ แล้วก็ Tuner นะฮะไว้ตั้งสายนะครับ ปุ่ม knob นะครับก็ไว้ปรับตั้งค่าของ Effect นะฮะ ปุ่มสวิตช์นะครับก็ไว้เปิดปิด Effect นะฮะแต่ละช่องนะครับ Patch Number ชื่อของ patch นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะฮะโอเคนะฮะตัวนี้ก็เป็น clipboard นะครับก็คือพื้นที่ไว้จัดเก็บเอฟเฟกในการคัดลอกเอฟเฟกนะครับเพื่อไปใช้งานกับ patch อื่นๆนะครับทีนี้นะฮะเรามาดูวิธีการใช้งานทีละฟังก์ชันกันนะครับ ฟังก์ชัน add นะครับก็คือไว้ add effect ใน patch นะฮะ วิธี add effect นะครับก็เรากดที่ add นะฮะแล้วก็มาที่ effect นะครับ ถ้าเจอสัญลักษณ์นะครับจุดวงกลมเล็กๆสีดำขึ้นนะครับแสดงว่ายัง add effect ใน patch ไม่ได้นะครับ เนื่องจากพื้นที่ว่างนะครับใน patch ยังเต็มอยู่นะครับเราก็ต้องลบ effect ที่เราไม่ใช้งานออกก่อนนะครับเพื่อมีพื้นที่นะฮะในการ add effect ใหม่นะครับ วิธีลบ effect นะครับ ก็เรากดฟังก์ชัน delete นะฮะ แล้วก็เลือกตำแหน่งของ Effect ที่เราต้องการที่จะลบนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมเลือกลบ Effect เสียงวาล์วนะครับ อ่า ก็กดลบนะครับ แล้วก็ให้เรามากดที่ฟังก์ชัน add ใหม่นะครับ แล้วก็มาที่ Effect นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้คำสั่ง add effect ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เราเลือกนะฮะตำแหน่งการวางของ Effect นะครับ อย่างเช่นนะฮะผมจะ add effect reverb นะครับ ผมจะวางไว้ตำแหน่ง Effect ก้อนที่ เจ็ด นะครับ หรือว่าช่องที่ เจ็ด นะฮะ แล้วก็กดปุ่ม Type นะครับ เลือกประเภทของ Effect นะครับอ่า reverb นะครับ อันนี้ผมจะเลือกใช้ เสียง reverb เป็น เอช ดี Hall นะฮะ โอเคนะครับ เราก็ใช้ปุ่ม knob นะครับ ปรับตั้งค่า Effect ตามเราต้องการได้เลยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการลบแล้วก็ add effect นะครับฟังก์ชันคลิปนะครับ ก็คือฟังก์ชันไว้คัดลอกนะฮะสิ่งเอฟเฟกที่เราต้องการนะครับมาวางไว้นะฮะตรงพื้นที่ของ clipboard นะครับ เพื่อคัดลอกนะครับไปใช้กับ pad อื่นๆได้นะครับ วิธีใช้ฟังก์ชันคลิปนะครับก็เรากดที่คลิปก่อนนะครับ แล้วก็มาตำแหน่งของเอฟเฟกที่เราต้องการนะฮะ เมื่อได้ตำแหน่งตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็เรากดดับเบิลคลิกนะฮะเอฟเฟกที่เราต้องการนะครับ ก็จะคัดลอกนะฮะมาอยู่พื้นที่ของ clipboard นะครับ เช่นนะครับ ผมต้องการที่จะคัดลอกนะฮะเสียงของ Preamp Ecstasy Blue นะฮะโอเคนะฮะผมก็กดดับเบิลคลิกนะฮะอ่า เสียงของแอมนะฮะ Ecstasy Blue นะฮะก็มาอยู่บนพื้นที่ของ clipboard แล้วนะครับ ทีนี้นะฮะถ้าเราอยากจะคัดลอกนะครับของแอม Ecstasy Blue นะฮะไปใช้กับ pad อื่นๆนะครับ ก็เราเลือกนะครับตำแหน่งของ pad ที่เราต้องการก่อนนะครับ เช่นนะครับผมเลือก pad ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ว่างนะฮะ ก็เราเลือกตำแหน่งของเอฟเฟกก่อนนะครับ ผมจะวางตำแหน่งของเอฟเฟกไว้ช่องที่ หนึ่ง เลยแล้วกันนะครับอ่าก็เราลากเอฟเฟกนะฮะ จาก clipboard นะครับ มาวางตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับ โอเคนะฮะก็ pad ที่ เจ็ดสิบหก นะครับตำแหน่งนะฮะเอฟเฟกช่องที่ หนึ่ง ก็จะเป็นเสียงของ Amp Ecstasy Blue นะฮะ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานนะครับฟังก์ชันคลิปนะครับในการคัดลอกนะฮะเสียงเอฟเฟกนะครับเพื่อไปใช้กับ pad อื่นๆนะครับ การสร้าง pad นะครับ ก็เราเลือกนะฮะตำแหน่งของ pad empty ก่อนนะครับ คลิปนี้ผมจะเลือก pad ที่ เจ็ดสิบหก นะฮะ แล้วก็กดปุ่ม Type นะครับ เลือกประเภทของเอฟเฟกนะครับ โดยเอฟเฟกช่องที่หนึ่งนะครับผมจะใช้ประเภทเสียง drive นะครับ ก็คือเอฟเฟกประเภทเสียงแตกนะครับ ผมจะเลือกเอฟเฟกนะฮะ ดี วาย เอ็น นะฮะ ก็จะใช้ไว้ boost gain นะครับ ก็ลองฟังเสียงดูนะฮะ ปรับแต่งเสียงประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ อ่า ผมปิดไปก่อนนะครับเอฟเฟกช่องที่สองนะครับ ผมจะเลือกใช้การจำลองของ Preamp นะฮะ ก็เป็นแอมของ Ecstasy Blue นะฮะ โอเคนะก็จะปรับแต่งไว้ประมาณนี้นะฮะอ่า โอเคนะเนื่องจากว่าเป็น preamp นะครับ ก็จะกินช่องนะฮะในการ add effect สองช่องนะครับ ช่องที่สองช่องที่สามอ่าแล้วมานะฮะก็ช่องที่สี่นะฮะผมก็จะใช้เอฟเฟกต์ประเภท Dynamic นะครับ ก็คือตัว แซด เอ็น อาร์ นะฮะก็ไว้ตัดเสียง G นะครับ โอเคนะผมจะลองดูนะฮะก็เปิดเอฟเฟกต์ก้อนที่หนึ่งด้วยนะครับ อ่า Boost Gain อ่าเห็นไหมครับว่าเสียงเสียงจะจีมากๆนะครับ แล้วก็เปิดนะฮะ แซด เอ็น อาร์ นะครับ ตัดเสียง G นะฮะโอเคนะเสียง G ก็จะไม่มีแล้วนะครับ ช่องที่ห้านะครับผมจะเลือกใช้เอฟเฟกต์ประเภทจำลองเสียง Cab Cabinet นะครับ ผมจะเลือกอ่า บี จี เอ็น นะครับสี่คูณสิบสอง นะครับ ช่องที่หกนะฮะผมจะเลือกใช้เสียง delay นะครับ ผมจะเลือกเป็น Analog Delay นะฮะ ช่องที่เจ็ดนะครับผมจะเลือกใช้เสียง Reverb นะครับก็จะเป็นเสียง เอช ดี Hall นะครับ อ่าโอเคนะครับเมื่อเราปรับแต่งนะครับเอฟเฟกต์ตามที่เราต้องการแล้วนะครับถ้าเราอยากจะตั้งชื่อหรือว่าใส่คอมเมนต์นะฮะ ก็ให้เรานะฮะมาที่โหมดของ patch นะครับแล้วก็เลือก patch ที่เราต้องการที่จะตั้งชื่ออ่าผมเลือก patch นี้เจ็ดสิบหกนะครับแล้วก็คลิกขวาเลือกอ่า property นะครับแล้วก็จะมีในช่อง patch name นะครับก็เราตั้งชื่ออ่าผมจะตั้งชื่อเป็น tis นะฮะอ่า tis นะฮะคอมเมนต์ผมจะเขียนว่าอ่า boost gain แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะเมื่อเราตั้งชื่อเขียนคอมเมนต์เสร็จนะครับก็กดโอเคนะฮะ อ่าก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับวิธีการสร้าง patch นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานในโหมดของการ edit เสียงนะครับ ในโหมดของ New นะครับก็คือข่าวสารต่างๆนะครับไว้เราเลือกดูนะฮะอย่างเช่นนะครับรายการอัปเดตเอฟเฟกต์หรือว่า patch ใหม่ๆนะครับ แล้วเราก็สามารถนะฮะที่จะเลือกโหลดเอฟเฟกต์นะครับหรือว่าเสียงของ patch ต่างๆได้นะครับ เรามาดูนะฮะรายละเอียดในโหมดของ New นะฮะข่าวสารกันนะครับ ในช่องของการอัปเดตนะครับก็จะมีชื่อรุ่นนะฮะเอฟเฟกต์ วันเดือนปีนะฮะที่อัปเดตล่าสุดนะครับ เสียงของ patch นะครับก็จะมีสองโหมดหลักๆนะครับก็คือ Creator Patch นะครับ ก็คือเสียง patch นะฮะที่ศิลปินนะครับคิดค้นสร้างเสียง patch ต่างๆขึ้นมานะฮะ แล้วก็มี Zoom นะฮะ Factory Patch นะครับก็คือเสียง patch จากโรงงานของ Zoom นะฮะ ถ้าเราอยากจะรู้นะครับรายละเอียดของ patch นั้นๆนะครับก็เรากดที่ตำแหน่งของ patch ที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นนะฮะผมจะเลือก patch ของพี่โอนะฮะโอฬารภูมิใจนะครับก็ศิลปินของคนไทยนะฮะ ก็จะมีประวัตินะครับของศิลปินใน patch นะฮะก็คือประวัติของพี่โอนะฮะ แล้วก็มีคลิปวิดีโอนะฮะแล้วก็เปิดดู ฟังเสียง demo ก่อนได้นะครับ แล้วก็มีพื้นที่นะฮะไว้เราโหลดเสียง patch นะครับไปเก็บไว้พื้นที่ของ patch pool นะฮะก็เลือกโหลดเสียง patch ที่เราต้องการ โหลดลงที่ตัวเครื่องเอฟเฟกของเราได้นะครับ ส่วน Zoom นะฮะ Factory Patch นะครับก็คือเสียง patch จากโรงงานของ Zoom นะครับ ถ้าเราอยากจะฟังเสียงนะฮะก็กดที่ตำแหน่งของ patch ที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นนะฮะ ผมจะเลือกเสียง patch อ่า Campus แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะฮะก็จะมีข้อมูลนะฮะรายละเอียดของเอฟเฟกนะฮะที่อยู่ใน patch นะครับ เราก็กดฟังเสียง demo นะฮะ Zoom Sound Lab นะครับ อลองฟังเสียง patch Campus ดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะฮะก็ไว้ให้เราโหลดเสียง patch นะครับไปเก็บไว้ตรงพื้นที่ของ patch pool นะฮะ วิธีโหลดเสียง patch นะครับก็เราเลือกเสียง patch ที่เราต้องการก่อนนะครับ อย่างเช่นนะฮะ ผมเลือกเสียงของอ่า patch Campus แล้วกันนะครับ แล้วก็ให้เราเลือกรุ่นนะฮะเอฟเฟกที่เราใช้งานอยู่นะครับอย่างเช่นนะครับผมใช้งาน Zoom จี สาม เอ็กซ์ เอ็น นะฮะ ก็กดโหลด กดโอเคนะฮะ เสียงของ patch Campus นะฮะก็จะถูกจัดเก็บไว้ตรงพื้นที่ของ patch pool นะครับ เราอยากจะโหลดลงเครื่องนะฮะก็เราเลือกตำแหน่งของ patch ที่เราต้องการก่อนนะครับ อย่างเช่นนะครับผมเลือกที่จะเอาเสียง patch ไว้ใน patch ที่เจ็ดสิบหกนะฮะ ก็กดเสียง patch ที่เจ็ดสิบหกก่อนนะครับแล้วก็เลือกเสียง patch ที่ patch pool นะฮะคลิกขวา แล้วก็เลือกนะครับ Copy to device นะฮะ อ่าเสียง patch Campus นะฮะก็จะโหลดมาที่ patch ที่เจ็ดสิบหกเรียบร้อยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือวิธีการโหลดเสียง patch นะครับแล้วก็เอฟเฟกจาก Zoom Guitar Lab นะครับ